สวัสดีสสดค่ะ,คะดิฉันชื่อนางสาวพิญยาดาปิ่นเจริญค่ะและดิฉันชื่อนางสาวนงนภัสแสงจันทร์ค่ะพวกเราสองคนมาจากสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยคณะครุศา,ศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะซึ่งเราสองคนนะคะเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูชั้นปีที่4จากโรงเรียนอนุบาลเทพารักษ์ค่ะ ในวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็จะมาสาธิตเกี่ยวกับเพลงและกิจกรรมที่ใช้ในการจัดการชั้นเรียนในระดับชั้นอนุบาลค่ะเพลงถ้าเธอได้ยินถ้าเธอได้ยินเอามือแตะหัวถ้าเธอได้ยินช่วยกระพริบตากระพริบตานะคะถ้าเธอได้ยินช่วยยกมือคว้าและไ i ไฟ เธอได้ยินช่วยน่งตัวตรงเพลงชวนกันมาฟังนิทานเด็กเด็กจ้าชวนกันมาฟังนิทานนิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจฟังแล้วน่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอย่ยเพลงกาละครั้งหนึ่งนานมากรมกรมกรมแบแบแบตอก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 ตอ,ตอกกาลครั้งหนึ่งนานมา การเวลาที่เนิ่นนานบอกเล่าเป็นนิทานขับขานให้ฟังก่อนนอนเรื่องราชสีกับนายพรานเรื่องทหารแม่มดมังกรเก็บดวงดาวมาใสา่ใต้หมอนคืนนี้จะนอนฟันดีเพลงจับมือสิพวกเราจับมือสิพวกเรา จับมือต่อกันเป็นวงคมจับมือสิพวกเราจับมือต่อกันเป็นวงกลมลนลนลนลาลนลนลาลนลนลนลาลนลาลัลลาลลลลลาลลลาลลลล เราช่วยกันเราช่วยกันฉันและเธอช่วยกันเก็บซีเร็วเก็บเก็บเรามาเก็บให้ดีเร็วเร็วสีมาช่วยกัน <c oughs> เก็บเพลงเราเดินตามกันไปเราเดินตามก<ๆ>ันไปเราไม่เดินแซงกัน <c oughs> เร็วไว้วยาชาก้เาเขามาให้ทัน ขึ้นลงบันไดจับเราไว้ให้มั่นวินัยเป็นสิ่งสำคัญฝึกทุกวันจะเก่งเอยเพลง What shall we do What, What shall we do when we all go out all go out all go out What shall we do when we all go out when we all go out to play เพลงรถไฟมาแล้วจ้า ชึกชักชึกชักปูนปูนต่อแถวกันเป็นรถไฟชึกชักชึกชักปูนปูนเดินเป็นรูปสละเป่าชึกชักชึกชักปูนปูนต่อแถวกันเป็นรถไฟ ชิกชักชิกชักปูนปูนเดินเป็นรูปปลาดาวชิกชักชิกชักปูนปูนต่อแถวกันเป็นรถไฟชิกชักชิกชักปูนปูนเดินสั้คๆกันเองเพลงลูกแมวสิบตัว ลูกแมวสิบตัวที่ฉันเลี้ยงไว้เด็กๆขอให้แบ่งไปหนึ่งตัวลูกแมวสิบตัวก็เหลือน้อยลงไปนับดูใหม่เหลือลูกแมวเก้าตัวลูกแมวเก้าตัวทีว่ฉันเลี้ยงไว้เด็กๆขอให้แบ่งไปหนึ่งตัวลูกแมวเก้าตัวก็เหลือน้อยลงไปนับดูใหม่เหลือลูกแมวแปดตัว ลูกแมวแปดตัวที่ฉันเลี้ยงไว้เด็กๆขอให้แบ่งไปหนึ่งตัวลูกแมว,วปมแปดต,ตัวก็เหลือน้อยลงไปนับดูใหม่เหลือลูกแมวเจ็ดตัวลูกแมวเจ็ดตัวที่ฉันเลี้ยงไว้เด็กๆขอให้แบ่งไปหนึ่งตัวลูกแมวเจ็ดตัวก็เหลือน้อยลงไปนับดูใหม่เหลือลูกแมวหกตัว ลูกแมวหกตัวที่ฉันเลี้ยงไว้เด็กๆขอให้แบ่งไปหนึ่งตัวลูกแมวหกตัวก็เหลือน้อยลงไปนับดูใหม่หลือลูกแมวห้าตัวเพลงหนึ่งสองมือตีกลองหนึ่งสองมือตีกลองตะลอกต๊อกแตกสามสี่ดูให้ดีห้าหกสองกระจกเจด็ด 8. ยิงปืนแฝดดังปั้งปั้งปั้ง 9. 0กินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอ๊ยเพลง Five Little Monkeys Five Little Monkeys Jumping on the Bed One fell off and bumped his head. Mama called the doctor, and the doctor said, "No more monkey jumping on the bed." Four little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor, and the doctor said, "No more monkey jumping on the bed." Three little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, No more monkeys jumping on the bed. Two little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, No more monkeys jumping on the bed. One little monkey jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, No more monkey jumping on the bed. <laughs> Playing Ling Hatua. ลิงห้าตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียงตัวหนึ่งตกลงมาหัวกระแทกพื้นคุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่าห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไป ลิงสี่ตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียงตัวหนึ่งตกลงมาหัวกระแทกพื้นคุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่าห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไปลิงสามตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียงตัวหนึ่งตกลงมาหัวกระแทกพื้นคุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่าห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไป ลิงสองตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียงตัวหนึ่งตกลงมาหัวกระแทกพื้นคุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่าห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไปลิงหนึ่งตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียงตัวหนึ่งตกลงมาหัวกระแทกพื้นคุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่าห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไป เพลงมือของฉันนั้นแสนวิเศษมือของฉันนั้นแสนวิเศษมีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่างชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างกลายเป็นคุณหนอนมือของฉันนั้นแสนวิเศษมีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่างชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างกลายเป็นคุณกระต่าย มือของฉันนั้นแสนวิเศษมีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่างชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างกายเป็นแมวเหมียวมือของฉันนั้นแสนวิเศษมีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่างชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างกายเป็นผีเสื้อมือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่างชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างกลายเป็นดอกบัวเคพลง Hello My Friends Hello My Friends Hello Hello My Friends Hello Hello My Friends Hello My Friends Hello My Friends Hello ลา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  สวัสดีทุกคนสวัสดีสวัสดีทุกคนสวั layers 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 HTML, สดีสว <c oughs> ัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดีลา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 เพลง Hello Hello Can you clap your hands Hello Hello Can you clap your hands Hello Hello Can you clap your hands can you stand up high? you touch your toe. can you turn around? can you say hello? hello, hello. can you stamp your feet? hello, hello. can you stamp your feet? can you stand up high? can you touch your toe? can you turn around? Can you say hello? Hello, hello. Can you cover your hands? Hello, hello. Can you stamp your feet?